มากันอีกข่าวหนึ่งดีกว่านะคะกับเหล่าเศรษฐีทั้งหลายนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเศรษฐีนะคะเขาไปโรงแรมไหนกันมากที่สุดสามอันดับไปดูกันค่ะ
Mm, it's gone.
ผู้ที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวหลายคนนะคะคงอยากจะรู้ว่าเหล่ามหาเศรษฐีเขาชอบไปพักกันที่ไหนจะไปใช้เงินปรนเปรอช่วงเวลาวันหยุดพักผ่อนกันอย่างไรบ้างวันนี้นะคะ True Inside ก็มีการจัดอันดับล่าสุดของโรงแรมที่เหล่ามหาเศรษฐีจากทั่วโลกแวะเวียนไปพักมากที่สุดมาฝากกันค่ะ
Every Wednesday
โดยการจัดอันดับครั้งนี้นะคะจัดขึ้นโดย New World Wealth ที่วัดจากจำนวนมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินระดับ สิบ ล้านดอลลาร์ขึ้นไปว่าเลือกเข้าพักที่โรงแรมไหนกันบ้างเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสาม
When the sun sets, sun sets, sun sets, but we've been gifted with the
เริ่มจากอันดับที่สามนะคะโรงแรม Caesars Palace ในลาสเวกัสมีมหาเศรษฐีเข้าพักเป็นจำนวน สามพันสี่ร้อย คนโรงแรมดังนะคะที่ตกแต่งสไตล์โรมันแห่งนี้นับเป็นโรงแรมและคาสิโนระดับหรูหรามีห้องพักจำนวน สามพันเก้าร้อยหกสิบ ห้อง Caesars Palace โด่งดังไปทั่วโลกและได้ไปปรากฏตัวในภาพยนตร์มากมายนะคะรวมถึงรายการโทรทัศน์แบบนับไม่ถ้วนจุดเด่นของโรงแรมนี้นะคะก็คือมีห้องพักสุดกว้างขวางระดับ หนึ่งพัน ตารางฟุตให้เลือกเข้าพักได้อีกด้วยค่ะ อันดับที่สองนะคะ Plaza Hotel ในนิวยอร์กค่ะมีมหาเศรษฐีเข้าพักจำนวน สามพันเจ็ดร้อย คนโรงแรมแห่งนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นโรงแรมเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของอเมริกาซึ่งสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะคะแล้วก็ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกของชาติโดย National Trust for Historic Preservation เป็นโรงแรมสุดหรูที่ปรากฏในวรรณกรรมภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์หลายเรื่องและเป็นเหมือนเอกลักษณ์แห่งหนึ่งของนิวยอร์กค่ะ Bellagio Hotel ในลาสเวกัสครองแชมป์โรงแรมที่มีเหล่ามหาเศรษฐีแวะเวียนไปใช้บริการมากที่สุดถึง หกพันสี่ร้อย คน โดยโรงแรมและคาสิโนหรูแห่งนี้นะคะโด่งดังจากการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเลคโคโมในประเทศอิตาลีโดยสร้างทะเลสาบเทียมขนาด แปด เอเคอร์ไว้ข้างหน้าโรงแรมและมีน้ำพุขนาดใหญ่ที่โชว์น้ำพุเต้นระบำตามเสียงเพลงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของโรงแรม นอกจากนี้นะคะยังมีเรือนกระจกและสวนพฤกษชาติให้นักท่องเที่ยวได้ไปเยี่ยมเยือนอีกทั้งยังมีการแสดงพิเศษภายในโรงแรมอาทิการแสดงกายกรรมจากคณะกายกรรมระดับโลก Cirque du Soleil จัดแสดงโชว์ที่นี่อีกด้วยค่ะ จริงๆก็มีโรงแรมอีกมากมายนะที่เหล่ามหาเศรษฐีไปกันนะคะไว้จะนำมาฝากกันค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะกับ High So Happenings นะคะก็ติดตามข่าวสารแบบนี้ได้ทุกวันช่วงนี้แพรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เป็นไงสวยไหมดูแล้ว
อื้อหืออยากไปเนาะเก็บตังค์ก่อนละกัน อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วกลับมาเจอน้องบูมกันค่ะ
ครับ ครับ
เจาะดวงนักล่าฝันสัปดาห์นี้นะคะ ติดตามให้ดีแล้วกันนะคะ ว่าน้องๆ นักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นสิบเอ็ด นี้เนี่ย ใครที่มีดวงเฉิดฉายห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ